สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคน สวัสดีค่ะที่ เจ็ด เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคาบนี้จะเป็นคาบการเรียนการสอนของรายวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนระดับชั้นป สี่ ณ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์ชั้นป สี่ นะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนนำชุดกิจกรรมและใบความรู้ที่คุณครูแจกให้ไปนะคะขึ้นมาแล้วเปิดใบความรู้นะคะ วันนี้เราก็จะมาอยู่กันในเรื่องของสสารรอบตัวเรานะคะ สสารรอบตัวเรา ซึ่งเรื่องแรกนะคะ ก็จะมีหัวข้อสสารและสถานะของสาร ซึ่งนักเรียนก็ได้เรียนผ่านกันมาบ้างแล้ว เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการทบทวนนะคะ แล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ซึ่งหัวข้อที่จะเรียนกันในวันนี้ก็คือ สมบัติของสสาร เดี๋ยวนักเรียนคงอยากจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าสมบัติของสสารมีลักษณะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ กับคุณครูลูกศรนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์การเรียนออนไลน์สัปดาห์ที่สามแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนั้น เราไปศึกษาพร้อมๆกันได้เลยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องของสมบัติของสสารค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้ศึกษาเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องของสถานะของสสารไปค่ะ สัปดาห์นี้เราจึงได้ศึกษาเรื่องของสมบัติของสสารค่ะ สมบัติที่เราจะศึกษากันนั้น เราจะศึกเราจะศึกษาสมบัติพื้นฐาน รูปร่าง ปริมาตร และอนุภาคกันค่ะเรามาดูสมบัติของสสารที่อยู่ในสถานะของแข็งกันค่ะ หนึ่ง สมบัติพื้นฐานนะคะ ของแข็งจำเป็นต้องมีมวล ต้องการที่อยู่และสัมผัสได้ค่ะ สอง นะคะ ของแข็งต้องมีรูปร่างที่คงที่ เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ยากค่ะ สาม นะคะ ปริมาตรของของแข็งต้องคงที่ ไม่สามารถกดหรือบีบให้ปริมาตรลดลงได้ค่ะสี่นะคะ อนุภาคของของแข็งต้องยึดกันอย่างหนาแน่นนะคะ เรียงตัวชิดกัน ทำให้ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาศึกษาสมบัติของสสารที่อยู่ในสถานะของเหลวกันค่ะ หนึ่ง สมบัติพื้นฐานนะคะ ของเหลวต้องมีมวล ของเหลวต้องการที่อยู่ ของเหลวสัมผัสได้นะคะ สมบัติพื้นฐานนี้จะเหมือนกับของแข็งเลยค่ะ สอง นะคะ รูปร่างของของเหลวจะไม่แน่นอน เปลี่ยนตามภาชนะที่บรรจุ ผิวหน้าอยู่ในแนวราบเสมอค่ะ เด็กๆจะสังเกตว่าถ้าเกิดครูนำของเหลวใส่ภาชนะรูปร่างอะไร ของเหลวของครูก็จะมีรูปร่างที่เหมือนภาชนะนั้นเลยค่ะ ต่อไปด้านปริมาตรนะคะ ของเหลวก็จะมีปริมาตรที่คงที่ ไม่สามารถกดหรือบีบให้มีปริมาตรที่ลดลงได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูอนุภาคของของเหลวกันนะคะ อนุภาคของของเหลวจะอยู่กันอย่างหลวมๆนะคะ อยู่ห่างกันมากกว่าของแข็ง ทำให้เคลื่อนที่ได้ง่ายมากกว่าของแข็งค่ะ สมบัติต่อไปนะคะ เป็นสมบัติของสสารที่อยู่ในสถานะของแก๊สค่ะ หนึ่ง สมบัติพื้นฐานนะคะ แก๊สจะต้องมีมวล แก๊สต้องการที่อยู่ แก๊สสัมผัสได้นั่นเองค่ะ ต่อไปด้านรูปร่างของแก๊สนะคะ แก๊สจะมีรูปร่างที่ไม่แน่นอนนะคะ เปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ ยกตัวอย่างเลยเช่น ถ้าเรามีแก้วอยู่หนึ่งใบที่เป็นแก้วเปล่าๆนะคะ เราไม่สามารถมองเห็นได้เลยว่าในแก้วนั้นมีอะไรอยู่ แต่ความเป็นจริงแล้วนะคะ ในแก้วนั้นจะมีอากาศอยู่ อากาศก็คือแก๊สนะคะ เราจึงสังเกตว่าถ้าอากาศอยู่ในแก้ว อากาศก็จะมีรูปร่างที่เหมือนกับแก้วเลยนะคะ ถ้าอากาศอยู่ในขวด อากาศก็จะมีรูปร่างที่เหมือนขวดนะคะ พูดง่ายๆก็คือ แก๊สนะคะ จะมีรูปร่างที่ไม่แน่นอน เปลี่ยนตามภาชนะที่บรรจุนั่นเองค่ะ ต่อไปด้านของปริมาตรนะคะ แก๊สมีปริมาตรที่ไม่คงที่ เปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุ สามารถกดหรือบีบให้มีปริมาตรที่ลดลงได้ค่ะ ต่อไปนะคะ อนุภาคของแก๊สนะคะ อนุภาคของแก๊สจะอยู่กันอย่างกระจัดกระจายนะคะ อยู่ห่างกันมากนะคะ สามารถทำให้เคลื่อนที่กันได้อย่างอิสระเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ครูสรุปนะคะ สมบัติของสสารทั้งสามประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของแข็งของเหลวหรือแก๊สนะคะ สรุปให้นักเรียนได้เห็นอย่างง่ายๆนะคะ ดังตารางเลยค่ะ ตารางของครูจะแบ่งออกเป็นสามช่องนะคะ ช่องซ้ายมือสุดจะเป็นของแข็ง ช่องกลางจะเป็นของเหลว ช่องสุดท้ายจะเป็นแก๊สค่ะ ถ้านักเรียนได้ศึกษานะคะ เด็กๆจะเห็นว่าด้านรูปร่างของของแข็งจะคงที่ ของเหลวไม่คงที่ แก๊สไม่คงที่นั่นเองค่ะ ส่วนปริมาตรนะคะ ของแข็งจะมีปริมาตรที่คงที่ ของเหลวปริมาตรคงที่นะคะ แต่แก๊สจะมีปริมาตรที่ไม่คงที่นั่นเองค่ะ ส่วนโมเลกุลหรืออนุภาคนะคะ ของแข็งจะมีโมเลกุลที่ชิดติดกันกันอย่างเป็นระเบียบนั่นเองค่ะ ส่วนของเหลวโมเลกุลจะอยู่ห่างกันนะคะ ไม่อยู่ชิดติดกันเหมือนกับของแข็งค่ะ ส่วนแก๊สนะคะ โมเลกุลของแก๊สจะอยู่ห่างกันมากค่ะ และเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะครูมีวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของสมบัติของสสารนะคะ มาให้นักเรียนได้รับชมกันนะคะ เด็กๆตั้งใจดูกันด้วยนะคะ วิดีโอนี้มีทั้งความรู้และความสนุกสนานนะคะ เราไปดูวิดีโอพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้เรื่องสารในชีวิตประจำวันครับ ในหน่วยการเรียนรู้นี้จะทำให้น้องๆ ได้รู้จักกับสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวมากขึ้นนะครับ แล้วน้องๆ จะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวนั้น มีอะไรดีๆ มากกว่าที่ตาของเราเห็นเยอะเลยครับ น้องๆ เคยได้ยินคำว่าสสารกับสารกันมาบ้างหรือไม่ครับ ถึงสองคำนี้จะเขียนคล้ายกัน แต่ก็มีความหมายไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าน้องๆ อยากทราบว่าสสารกับสารคืออะไร ก็ไปค้นหาคำตอบพร้อมๆ กับเจมส์ได้เลยครับ แย่แล้วครับด็อกเตอร์แย่แล้ว คราวนี้ผมแย่มากจริงๆ ใจเย็นๆก่อนเจมส์เกิดอะไรขึ้น ไหนเล่าให้ด็อกเตอร์ฟังสิ ด็อกเตอร์จำได้ไหมครับ ที่เมื่อวานผมเอาหุ่นยนต์มาเล่นที่นี่นะครับ อ๋อจำได้สิด็อกเตอร์ยังชมอยู่เลยว่าหุ่นยนต์ของเจมส์สวยดี สวยมากเลยล่ะครับ แต่เจ้าหุ่นยนต์อันนั้นน่ะ มันไม่ใช่ของผม มันเป็นของมะขามป้อม และที่สำคัญคือมันหายไปแล้ว อ้าว อย่างนี้ก็แย่ละสิ แย่สิครับ แย่มากด้วย ผมหาทั่วทั้งบ้านแล้วก็ยังไม่เจอ ผมเลยคิดว่า ผมอาจจะลืมเอาไว้ที่ห้องทดลองของด็อกเตอร์นะครับ อืม ก็อาจเป็นไปได้นะ เดี๋ยวด็อกเตอร์จะช่วยหา รับรองได้เลยว่าต้องเจอแน่ สสารไม่มีวันหายไปจากโลกนี้หรอก เอ่อ ด็อกเตอร์เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ ผมกำลังหาหุ่นยนต์อยู่นะครับ ไม่ได้หาสสารสักหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่าถ้ามองทางวิทยาศาสตร์ หุ่นยนต์ก็คือสสารชิ้นหนึ่งนั่นแหละ ผมไม่เห็นจะเข้าใจเลยครับ สสารอะไรเหรอครับ แล้วทำไมหุ่นยนต์ถึงกลายเป็นสสารไปได้ล่ะครับ เจมว่าหุ่นยนต์มีมวลหรือเปล่า มีสิครับ แล้วเจมสามารถจับถือเจ้าหุ่นยนต์ตัวนั้นได้หรือเปล่า ได้สิครับ นี่แหละเป็นข้อพิสูจน์ว่าหุ่นยนต์เป็นสสารชิ้นหนึ่ง ทำไมด็อกเตอร์ถึงสรุปอย่างนั้นล่ะครับ แค่หุ่นยนต์มีมวลแล้วก็จับต้องได้ก็ถือเป็นสสารแล้วเหรอครับ แน่นอนสิเจมส์เพราะว่าสสารได้ถูกนิยามเอาไว้ว่า เป็นสิ่งที่มีมวลต้องการที่อยู่และสามารถสัมผัสได้ไงล่ะ จากนิยามของสสาร เจมส์บอกด็อกเตอร์ได้ไหมว่าสิ่งใดบ้างที่จัดเป็นสสาร มีมวลต้องการที่อยู่สัมผัสได้ อืม ถ้าจะให้ตรงตามนิยามนี้ ผมว่าอะไรๆก็เป็นสสารทั้งนั้นแหละครับ ใช่แล้วล่ะเจมส์สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั้นล้วนแต่เป็นสสารทั้งสิ้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ สัตว์ ดิน น้ำ อากาศ บ้าน รถ หรือแม้กระทั่งตัวเราเองก็ถือเป็นสสารเหมือนกัน ไหนๆก็พูดถึงเรื่องสสารขึ้นมาแล้ว ด็อกเตอร์อยากจะถามเจมส์ต่อสักหน่อยว่า เจมส์รู้จักสิ่งที่เรียกว่าสารหรือเปล่า โธ่ด็อกเตอร์ ขนาดสสารผมยังเพิ่งรู้ความหมายเมื่อกี้เลยนะครับ และผมจะไปรู้ได้ยังไงว่าสารคืออะไร อืม จริงด้วย ถ้าอย่างนั้นด็อกเตอร์จะบอกให้ก็ได้ว่า สารก็คือ สสารที่ถูกค้นพบแล้ว และมีการศึกษาค้นคว้าจนทราบสมบัติ รวมถึงองค์ประกอบที่แน่นอนแล้วนั่นเอง นอกจากนี้แล้ว สารทุกชนิดก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวด้วยนะเจมส์ หมายความว่ายังไงหรอครับด็อกเตอร์ ก็หมายความว่าสารแต่ละชนิดจะมีลักษณะเฉพาะตัวที่สามารถนำมาใช้ระบุชนิดของสารนั้นๆได้ไงล่ะ ซึ่งเราจะเรียกลักษณะเฉพาะตัวนี้ว่าสมบัติของสาร ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับด็อกเตอร์ ช่วยยกตัวอย่างให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ด็อกเตอร์จะยกตัวอย่างสมบัติของน้ำบริสุทธิ์ให้ดูก็แล้วกันนะ น้ำบริสุทธิ์จะไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส มีจุดเดือดที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส มีจุดเยือกแข็งที่อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส และเป็นตัวทำละลายที่ดี เจมส์พอจะนึกภาพออกหรือยังว่าสมบัติของสารเป็นยังไง พอจะนึกออกแล้วครับ เจมส์เข้าใจแล้วว่าสมบัติของสารคืออะไร แล้วน้องๆล่ะครับ เข้าใจหรือเปล่า เพื่อให้น้องๆเข้าใจถึงคำว่าสมบัติของสารมากขึ้น เรามาทำกิจกรรมเลือกสมบัติของสารให้ตรงกับสารที่กำหนดให้ ผ่านทางกิจกรรมต่างดาวต่างแดนกันดีกว่านะครับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมได้เลยครับ เอ๊ะ ในเมื่อสมบัติของสารมีตั้งมากมายหลายชนิดอย่างนี้ แล้วเราสามารถแบ่งประเภทสมบัติของสารได้หรือเปล่าครับด็อกเตอร์ ได้สิเจมส์ นักวิทยาศาสตร์ได้แบ่งสมบัติของสารออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะ คือ สมบัติทางกายภาพ และสมบัติทางเคมี แล้วสมบัติของสารทั้งสองประเภทนี้แตกต่างกันยังไงล่ะครับ รวมๆแล้วก็จะแตกต่างกันที่การเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบของสารและการเกิดสารใหม่นะเจมส์ โดยที่สมบัติทางกายภาพ จะเป็นสิ่งที่สามารถสังเกตได้จากลักษณะภายนอก ไม่มีการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบของสารและไม่มีสารใหม่เกิดขึ้น ตัวอย่างสมบัติทางกายภาพเช่น รูปร่าง สี กลิ่น รส จุดเดือด จุดหลอมเหลว การนำไฟฟ้า การละลายน้ำ เป็นต้น แล้วสมบัติทางเคมีล่ะครับ เป็นอย่างไร สมบัติทางเคมี เป็นสมบัติที่ทราบได้ โดยอาศัยการเปลี่ยนแปลงทางเคมี หรือเป็นสมบัติที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงจากสารหนึ่งไปเป็นสารอื่นๆ และมีสารใหม่เกิดขึ้น ตัวอย่างสมบัติทางเคมีก็เช่น การติดไฟ การผุกร่อนของโลหะ เป็นต้น โอ้โห ผมมาหาด็อกเตอร์วันนี้ได้ความรู้ดีๆกลับไปเพียบเลยนะครับเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะครับ ไม่เป็นไรหรอกเจมส์ แต่ด็อกเตอร์ว่าเรากำลังลืมทำอะไรบางอย่างไปนะ ลืมอะไรล่ะครับ ก็ลืมหาหุ่นยนต์ของมะขามป้อมไงล่ะ จริงด้วย ผมลืมไปได้ไงเนี่ย เรารีบหากันเถอะครับด็อกเตอร์ เรื่องราวของเจมส์ในวันนี้ทั้งสนุกแล้วก็ได้ความรู้เลยนะครับน้องๆ และก่อนที่จะไปพบกับแบบฝึกหัดฉายเดี่ยว เรามาช่วยกันสรุปความรู้ที่ได้เรียนไปในคาบนี้กันก่อนดีกว่าครับ สสาร คือสิ่งที่มีมวลต้องการที่อยู่และสามารถสัมผัสได้ครับ หรืออาจกล่าวได้ว่าสสารคือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรานั่นเอง และเราจะเรียกสสารที่ศึกษาค้นคว้าจนทราบสมบัติและองค์ประกอบที่แน่นอนว่าสารนะครับน้องๆ สารแต่ละชนิดจะมีลักษณะเฉพาะของสารเรียกว่าสมบัติของสาร ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นสมบัติทางกายภาพและสมบัติทางเคมีครับ ถึงเวลาของการทดสอบความเข้าใจในบทเรียนแล้วนะครับน้องๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปพบกับแบบฝึกหัดฉายเดี่ยวได้เลยครับ
ฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ข้อใดที่ไม่จัดเป็นสสาร ควันไฟ ยาสีฟัน เสียงเพลง น้ำส้มสายชู ข้อใดเป็นสสารทั้งหมด ไฟฟ้า นาฬิกา ไอน้ำ อากาศ ต้นหญ้า หยดน้ำ ไฟฉาย แบตเตอรี่ แสงสว่าง ก้อนหิน ความร้อน แผ่นเหล็ก ข้อใดเป็นสมบัติทางเคมีของสาร น้ำแข็งลอยน้ำได้ จุนสีละลายน้ำได้สารละลายสีฟ้า เหล็กเกิดสนิมได้ แต่ทองคำไม่เกิดสนิม เอทานอลมีจุดเดือดที่ เจ็ดสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียส เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของสาร การหายใจ การเผาถ่าน ผลไม้สุกงอม การเพาะถั่วงอก ข้อใดจัดจำแนกได้ถูกต้องเมื่อใช้สมบัติทางกายภาพเป็นเกณฑ์ น้ำส้มสายชูมีรสเปรี้ยว การเผาไหม้ของไม้ขีดไฟ การละลายด่างทับทิมในน้ำ การย่อยอาหารของมนุษย์ การสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช การนำเกลือแกงไปละลายน้ำ น้ำเดือดที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ลวดทองแดงสามารถนำไฟฟ้าได้สิ่งที่จะเป็นสสารได้ต้องเป็นสิ่งที่มีมวล ต้องการที่อยู่ และสามารถสัมผัสได้นะครับน้องๆ ดังนั้นเสียงเพลง ซึ่งจัดเป็นพลังงานชนิดหนึ่ง จึงไม่ถือเป็นสสารครับ ในบรรดาตัวเลือกทั้งสี่ข้อ อากาศ ต้นหญ้า และหยดน้ำ ถือเป็นสสารทั้งหมดครับ เพราะไฟฟ้า แสงสว่าง และความร้อนนั้นจัดเป็นพลังงานการที่เหล็กเกิดสนิมได้ถือว่าเป็นสมบัติทางเคมีอย่างหนึ่งของเหล็กนะครับน้องๆ เพราะสมบัติทางเคมีคือสมบัติที่เกี่ยวข้องกับองค์ประกอบภายในของสาร โดยมีการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบของสาร และต้องมีสารใหม่เกิดขึ้นครับ สมบัติทางกายภาพจะเป็นสิ่งที่สามารถสังเกตได้จากลักษณะภายนอก ไม่มีการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบของสาร และไม่มีสารใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับน้องๆ ดังนั้นการเพาะถั่วงอกจึงจัดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพครับ น้ำเดือดที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส และลวดทองแดงสามารถนำไฟฟ้าได้ เป็นการจัดจำแนกโดยการใช้สมบัติทางกายภาพเป็นเกณฑ์ครับ เวลาสำหรับคาบเรียนวิทยาศาสตร์ของเราก็หมดลงแล้วนะครับน้องๆ เอาไว้กลับมาพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
วิดีโอได้จบลงไปแล้วนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้จากการรับชมวิดีโอที่คุณครูให้ดูนะคะ ส่วนในสัปดาห์นี้นะคะ ไม่มีการบ้านค่ะ ให้นักเรียนอ่านหนังสือทบทวนได้ตามปกติได้เลยค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ เราจะเรียนในหัวข้อเรื่องของอะไรนั้น ให้นักเรียนติดตามตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเปิดใบงานเลยค่ะ ใบงานแรกที่เราจะทำกันก็คือในเรื่องของสถานะของสาร ใบงานเรื่องสมบัติของสาร โดยคำสั่งเขาให้นักเรียนเติมสมบัติของสาร ที่กำหนดให้ในตารางให้ถูกต้อง โดยเขาจะให้สมบัติมานะคะ ในเรื่องของมวลที่อยู่รูปร่างและปริมาตร ยกตัวอย่างเช่นว่า อากาศ อากาศมีมวลหรือไม่มีมวล ถ้ามีนักเรียนก็เขียนคำว่ามี ถ้าไม่มีก็ให้เขียนคำว่าไม่มี ที่อยู่ ต้องการที่อยู่หรือไม่ต้องการที่อยู่ ก็ให้เอามาเขียนว่าต้องการหรือไม่ต้องการ รูปร่าง อากาศรูปร่างจะคงที่หรือไม่คงที่ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมาเขียน ปริมาตร ปริมาตรของอากาศคงที่หรือไม่ ถ้าคงที่ก็ให้เขียนคำว่าคงที่ ถ้าไม่คงที่ก็ให้เขียนว่าไม่คงที่นะคะ ลงในตาราง หลังจากที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดใบงานจบแล้วทั้ง ยี่สิบ ข้อนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้กับคุณครูดูด้วย ไม่เข้าใจตรงไหนให้นักเรียนถามในไลน์ได้นะคะ ไลน์กลุ่มได้ และคุณครูรอตรวจงานของนักเรียนอยู่นะคะ รอชื่นชมผลงานของนักเรียนอยู่ แล้วเราไว้เจอกันใหม่นะคะ ในชั่วโมงต่อไป สำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ